ครับก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมในส่วนของ ทางช่องของอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของคลิปที่สองนะครับของงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็จะมีในส่วนเลขชุด คู่คี่นะครับมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านสองสูตรนะครับเดี๋ยวเราจะลองนำในส่วนของสองสูตรนี้ครับลองมาจับชนกันนะเราจะทิศทางของตัวเลขของงวดวันที่หนึ่ง เมษายนจะไปออกในไอ ทิศทางของเลขจะเป็นแนวทางแบบไหนนะฮะ แบบสูตรคู่คี่นะครับก็จะเป็นในลักษณะที่แบบว่าคือเราจับก็คือเลขคู่คี่ฮะถ้าเลขคู่ก็คือ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดในลักษณะนี้นะครับคือเลขคู่แต่ถ้าเป็นเลขคี่ก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะฮะเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าอย่างนี้คือเลขคี่นะครับอาจจะบอกสำหรับคนที่ยังยังไม่เข้าใจนะฮะแต่ก็มี ถ้าท่านเข้าใจแล้วก็โอเคนะครับเรามาก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของเนื้อหานะฮะก็ขออ่านคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูกันในส่วนของสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรคู่คี่นะเดี๋ยวผมปรับให้ขนาด ตัวใหญ่นิดนึงนะฮะ สูตรคู่คี่นะฮะในส่วนของสูตรที่หนึ่งนะครับผมก็จะใช้ในตำแหน่งของ หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะฮะแล้วก็บวกด้วยตำแหน่งของหลักสิบล่างอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ได้เท่าไหร่ก็ให้นับเป็นเลขคี่เลขคู่ไปเลยนะฮะอย่างตัวนี้นะฮะสูตรนี้นะ อ่าตัวนี้นะครับเลขหกนะเดี๋ยวผมขยับให้นะฮะ หกคูณสองนะฮะหกสองสิบสองครับสิบสองบวก บวกด้วยอีกหกนะฮะก็คือหลักสิบล่างครับ สิบสองบวกหกได้ครับสิบแปดนะครับสิบแปดพอเราได้เลขแปดมาก็นับไปให้มันเป็นเลขคู่นะแปดศูนย์สองสี่หกนะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ อ่างวดนี้นะฮะงวดนี้ แนวทางของเลขก็คือ จะออกเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องมีติดเลขคู่หนึ่งตัวนะครับแล้วผลรางวัลออกมานะครับคือออกไปที่ หกสามนะครับเราจะหาในส่วนแค่สองผลรางวัลก็คือหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยกันนะนะไม่เกี่ยวกับหลักหลักร้อยนะในส่วนของ ชุดคู่คี่ชุดนี้นะครับก็คือหาแค่ในส่วนของสองตัวบนแค่นั้นเองนะฮะ งวดนี้ก็เข้านะเข้าไปในส่วนของ หกสามก็เข้ามาที่เลขหกนะตัวนี้ เดี๋ยวผมวงปากกาให้นะ ก็คือตัวนี้นะ งวดถัดไปนะครับได้เลขเด่นนะครับก็คือสองสี่หกแปดศูนย์นะครับ สองสี่หกแปดศูนย์ผลรางวัลออกไปที่สองศูนย์เก้านะครับสองศูนย์เก้าเข้ามาที่เลขศูนย์ งวดถัดไปนะฮะงวดถัดไปก็คือเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดในส่วนของเลขคี่นะฮะ เลขเด่นงวดนี้ออกเลขคี่นะครับ งวดนี้มาสองตัวเลยครับก็คือเจ็ดเก้า ตัวนี้นะ เก้าแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ งวดถัดไปนะฮะงวดถัดไป ได้ศูนย์สองสี่หกแปดออกมาที่เลขศูนย์นะครับงวดนี้ออกเบิ้ลนะก็คือเข้าในส่วนของตัว ศูนย์ศูนย์นะ งวดถัดไปนะครับงวดถัดไปก็คืออ่าทวนอีกนิดนึงครับใช้หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้งครับห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับบวกอีกห้าเท่ากับสิบห้านะ ก็จะได้เนี่ย ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะครับในส่วนตำแหน่งของเลขเด่นเลขคี่นะครับผลรางวัลออกมาที่สามเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็เข้าในส่วนของเลขเจ็ดตัวนี้นะครับ งวดถัดไปนะครับงวดถัดไปแปดคูณกันสองครั้งครับแปด สอง สิบหก สิบหกบวกห้าเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นไล่มาครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับผลรางวัลออกมาที่เก้าสี่นะครับก็ติดเลขเก้ามาหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ วันนี้นะครับงวดนี้ได้ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าผลรางวัลออกไปที่หกสามนะครับหกสามก็เข้านะครับเลขสามตัวนี้ ก็ติดในตำแหน่งของหลัก หน่วยบนนะครับ เราจะหาแค่ในส่วนของหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนแค่นั้นนะฮะ เราลองมาดูในส่วนของ งวดที่จะถึงเลยนะงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เราก็จะใช้ในตำแหน่งของหลักเดี๋ยว หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะฮะก็คือเจ็ดนะครับเจ็ด สอง สิบ อันนี้เลขเจ็ดนะฮะเจ็ด สอง สิบหกเอ้ยเจ็ด สอง สิบสี่นะครับสิบสี่บวกด้วย อันนี้สองครั้งนะครับบวกอันนี้หนึ่งครั้งเจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่บวกสาม เท่ากับสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดก็จะได้นะครับ เจ็ดนะฮะ เก้านะ หนึ่ง สามแล้วก็ห้านะครับ เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ห้านะครับเป็นเลขคี่นะฮะ อ่าในนี้นี่คือส่วนของ สูตรที่หนึ่งนะครับก็คือเราจะได้เจ็ดเก้าหนึ่งสามห้านะครับก็คืองวดถัดไปนะฮะผมว่ามีแนวทางจะออกเป็นเลขคี่นะฮะ เราลองมาดูในส่วนของสูตรที่สองก็คือเลขคู่คี่เหมือนกันนะครับเราลองจะใช้ทั้งหมดสองสูตรนะครับเพื่อมาลองมาประกบหากันนะครับเพื่อว่าจะเพิ่มความแม่นยำนะครับถ้าเราใช้สูตรเดียวก็ ยังไม่ชัวร์นะแต่ว่าถ้าเราใช้สองสูตรเราก็อย่างน้อยเราก็การันตีนะครับว่าทิศทางของเลขเขาจะค่อนข้างมาเสถียรขึ้นนะ เราลองมาดูในส่วนของสูตรที่สองครับเลขคู่คี่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของสูตรนี้เราก็ใช้ในตำแหน่งของหลักสิบนะ สิบบนนะครับบวกหนึ่งครั้งนะครับสูตรนี้คิดง่ายๆครับอย่างสองก็บวกหนึ่งครั้งเป็นสามนะ หลักสิบนะครับก็คือสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะฮะ ผลรางวัลนะครับผลรางวัลออกไปที่สี่สามนะครับสี่สามก็ติดมานะครับติดเลขสามตัวนี้ เข้ามาที่หลักหน่วยครับ งวดถัดไปนะครับห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสาม ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามออกไปที่หกสามนะครับหกสามก็ติดมาที่เลขสาม เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะฮะ งวดถัดมาครับได้ตัวเด่นนะครับเลขเด่นคือเจ็ดเก้า หนึ่งสามห้านะครับ ติดมาที่เลขเก้านะ อ่าตัวนี้นะครับได้เลขตำในในในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับสามงวดติดเลยนะครับ งวดถัดมานะครับเลขเด่นหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับ ออกไปที่เจ็ดเจ็ดเก้านะก็คือ ตัวนี้มาสองตัวเลยนะ นานๆนะถ้าเราสังเกตดูนะนานๆเขาจะมาคี่ๆนะ หรือว่าจะมาคู่ๆส่วนใหญ่จะค่อนข้างจะสลับกันนะคู่กับคี่ส่วนใหญ่เขาจะตัดกันถ้าบางครั้งเราได้อย่างตัวนี้มาสูตรเดียวนะครับ ก็อย่างน้อยก็คิดได้ว่า ก็หาตัวคู่มาเป็นตัวจับก็มีโอกาสได้ถูกนะถ้าเขาไม่เบิ้ลนะถ้าเขาไม่เบิ้ลในลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นคู่กับคี่มากันนะในเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย เก้ากับสี่ หกกับสามอย่างเงี้ยครับเขาจะมาในลักษณะอย่างนี้ เรามาดูงวดถัดไปนะครับงวดถัดไปเลขเด่นก็คือตัวนี้นะฮะเจ็ดบวกหนึ่งนะครับเจ็ดบวกหนึ่ง เจ็ดหลักสิบบวกหนึ่งครั้งนะครับเป็นแปด แปดศูนย์สองสี่หกนะครับ เลขเด่นก็คือถูกนะครับถูกไปที่เลขศูนย์นะครับก็เข้ามาทั้งตำหลักตำแหน่งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเลยนะแต่เราสังเกตดูนะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยยังไม่หลุดเลยนะเดินยาวมา งวดถัดไปนะครับได้เลขเด่นหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับเข้ามาที่เลขเจ็ดนะครับทั้งสองตำแหน่งเลยครับทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับงวดนี้ก็ ติดมาสองตัวเลยนะทั้งหลักสิบหลักหน่วยงวดถัดมานะครับเจ็ดบวกหนึ่งนะครับเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับแปด นับต่อมาแปดศูนย์สองสี่หกนะครับ แปดศูนย์สองสี่หกเข้ามาในตำแหน่งของเลขสี่ครับก็คือเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยนะ งวดถัดมาครับงวดถัดมาก็คือเก้านะครับบวกอีกหนึ่งนะฮะ ก็เท่ากับสิบนะครับสิบเรายกศูนย์มาตัวเดียวนะครับเราก็ไล่ไปนะฮะศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับ อ่าผลรางวัลที่ออกงวดล่าสุดนะครับออกไปที่ หกสามนะครับหกสามก็เข้ามานะ เลขหกอ่างวดนี้เด้งมาเข้าในตำแหน่งของหลักสิบ สองตัวบนนะครับอ่าตั้งแต่เข้ามาหลักหน่วยยาวนะครับแล้วก็งวดนี้ก็มาเป็นหลักสิบ เรามาดูเรามาคิดในส่วนของงวดถัดไปนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ หลักสิบ ในตำแหน่งของสองตัวบนนะครับก็คือหกนะฮะหกบวกหนึ่งนะครับ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะครับก็ไล่มาเลยครับ เจ็ด เก้า หนึ่ง สามแล้วก็ห้าครับเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้านะครับอ่างวดนี้นะครับในส่วนของสูตรที่ สองนะครับสูตรที่สองนะฮะ ในส่วนของเลขคู่คี่นะครับเลขเด่นเขาก็คือออกมาที่เลขคี่ครับหนึ่ง เอ่อโทษทีครับเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้านะครับเราก็มารอดูผลนะครับว่า วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ผลรางวัลเขาจะออกเลขอะไรนะครับ หนึ่งเมษายนหกแปดนะครับ ของวันนี้นะฮะเราลองมาเทียบในส่วนของสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองดูนะ อ่าสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะฮะ โดยตำแหน่งแล้วเขาจะออกมาในคือเลขคี่เหมือนกันเลยนะ ถ้าอย่างนี้เขามีโอกาสออกได้ก็คือ คี่ไปจับกับคู่ก็ได้นะครับหรือว่าจะคี่คี่หรือก็คือจะเป็นในลักษณะถ้าคี่ออกคี่คี่อย่างนี้ก็จะเหมือนในลักษณะอย่างนี้ฮะงวดบางงวดนะ ที่เขาออกเบิ้ลนะฮะ เนี่ยอย่างบางงวดนะครับเดี๋ยวผมจะลองจับให้ดูนะสองหนึ่งสี่สามไล่ตั้งแต่งวดนี้นะ สี่สาม ตัวนี้นะครับแปดสี่สามผลรางวัลแปดสี่สามนะครับอันนี้ออกมาคู่อันนี้คี่นะครับเมื่อจับรวมกันก็จะเป็นหกสามออกหกสาม ท่านเห็นไหมครับ สี่แปดสี่สามนี่ฮะจับนี่ ออกไปที่หกสามงวดนี้ชนสองอันนี้ชนคู่นี่คู่กับคี่นะครับออกศูนย์เก้าครับ อันนี้คี่กับคี่นะฮะออกเก้าเจ็ดนะฮะ อันนี้คู่มาคู่ครับออกเบิ้ลนะฮะ อันนี้คี่มาคี่ออกเบิ้ลนะฮะเจ็ดเจ็ด งวดนี้คี่กับคู่นะครับออกเก้าสี่นะครับก็คือเก้าแล้วก็สี่นะครับออกไปที่เก้าสี่ รออันนี้เราไล่ให้ดูจับสังเกตดูนะครับ ว่างวดนี้เขาจะมาเบิ้ลหรือเปล่านะอย่างตัวนี้นะฮะหนึ่ง หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเลขคี่นะครับมาจับกับคู่ก็คือศูนย์สองสี่หกแปดออกไปที่หกสามครับงวดนี้ก็ สามหกหกสามนะครับสองสูตรนี้จับไขว้กันก็จะออกไปที่หกสามแล้วงวดนี้นะฮะ คิดว่าจะเบิ้ลไหมฮะเราหรือว่าจะไปจับในส่วนของ แต่ถ้าดูจากแนวทางของคลิปแรกที่ผมลงให้กับ เอฟ ซี นะครับว่า วันนี้ไม่น่าจะเบิ้ลนะครับอาจจะไปจับกับเลขคู่อีกชุดหนึ่งนะครับอ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของคลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงให้นะครับจับ เด่นบนสองสูตรชนกันนะครับเลขที่ออกเลขเลขที่ได้มาคือห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ หกหนึ่ง หกศูนย์นะครับ อ่าถ้าตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับเลขคี่ตัวนี้นะครับที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็คือ ห้าหนึ่งครับ ห้าศูนย์ครับก็คือห้าศูนย์เป็นเลขคู่แต่ว่าห้าเป็นเลขคี่นะแล้วก็หกหนึ่งตัวหนึ่งครับ แต่หกศูนย์นี่ตัดทิ้งไปเลยครับก็จะเหลือเพียงแค่สามตัวนะฮะในส่วนของตัวเด่น เมื่อเรานำมาตัดกับชุด สูตรคู่คี่ของสองสูตรนี้นะฮะ เลขเด่นของงวดนี้นะครับของในส่วนของสองตัวบนนะก็จะเหลือเพียงแค่ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์แล้วก็หกหนึ่งครับ เดี๋ยวเราค่อยวิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะครับยังพอเวลาอีกหลายวันนะครับกว่าจะถึงฉลากกินแบ่งของรัฐบาลออกครับ เดี๋ยวผมจะนำคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะลองนำในส่วนของเลขวิ่งตัวเดียวนะฮะในส่วนของสองตัวบนนะครับเลขวิ่งตัวเดียวแล้วก็เลขวิ่งสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับมาจับอีกชุดหนึ่งนะให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับว่าแนวทางของเลข งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับในส่วนของสองตัวบนจะไปในทิศทางแบบไหนนะครับก็คอยติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในส่วนของ ทางช่องอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีเงินทองใช้เยอะๆเลยนะฮะ คลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ